สวัสดีค่ะ กลับมากับโปรโมชั่นช่วงสุดท้ายนะคะ ลดราคาของติ่งเกาหลีแล้วก็แฟนคลับศิลปินนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ลดราคาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบราคาปกตินะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารวมๆแล้ววันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะเป็นสติกเกอร์กล่องนะคะอันนี้เป็นลายของหวังอี้ป๋อนะคะ กล่องละ 10 บาท สติกเกอร์กล่องเสี่ยวจ้านนะคะ กล่องละ 10 บาทเหมือนกันค่ะ สติกเกอร์กล่องแบ็คพิงค์ค่ะ 10 บาทค่ะ แล้วก็เป็นลายการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ ราคา 10 บาทนะคะ 1 กล่องนี้ก็จะมีสติกเกอร์ 36 แผ่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์แพ็คละ 12 แผ่นนะคะ ราคาแพ็คละ 10 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นของแบ็คพิงค์นะคะ ตอนนี้ที่เหลือเป็นแบ็คพิงค์แล้วก็จะเป็นของปรมาจารย์นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบย้อนยุคแล้วก็จะเป็นแบบหน้าปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นแบบเดี่ยว เดี่ยวเสี่ยวจ้านนะคะ อันนี้หวังอี้ป๋อนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แพ็ค 12 แผ่นของ BNK ด้วยนะคะ อันนี้เป็นลายไบวินนะคะ ประมาณนี้เลยแพ็คละ 10 บาทค่ะ ต่อไปเป็นสติกเกอร์แผ่นละ 1 บาทนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์สายลายแบ็คพิงค์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะ แผ่นละ 1 บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นเสี่ยวจ้านด้วยนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคู่จิ้นนะคะ คู่จิ้น มีหลายลายเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะลงไว้ที่ Facebook แฟนเพจร้านถูกจังนะคะ ก็ค้นหาใช้คำค้นหาว่าถูกจังนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นร้านของแม่โอเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์หัวโตนะคะของ Blackpink อันนี้ก็แผ่นละ 1 บาทเหมือนกันนะคะ ก็ที่ลดราคานี้จะเป็นของล็อตเก่านะคะ เดี๋ยวของล็อตใหม่ก็คือจะเป็นราคาปัจจุบันแล้วนะคะ เอ้ยเป็นราคาปกตินะคะ ต่อมาเป็นสติกเกอร์แบบแผ่นยาวนะคะ แผ่นละ 2 บาทนะ ก็คือจะใส่ซองซองละ 1 แผ่นนะ 2 บาทก็จะมีเป็นของแบ็คพิงค์ค่ะ เดี๋ยวจะดูว่าแบบมีอาจจะมีเหลือไม่กี่ลายแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบแผ่นยาว 2 บาทนะคะ อันนี้ Super M นะคะ ก็จะเป็น NCT ด้วยนะคะ อันนี้ก็ Super M เหมือนกันนะคะ แผ่นละ 2 บาท อันนี้ก็จะเป็นแบบคู่จิ้นนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นวินเนาะ ไบวินเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมิวกัปออฟกัน พีพีบิวกินอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะทยอยลงไว้ให้ที่ เพจนะคะ แผ่นละ2บาทค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีกระเป๋าทรงกระบอกนะคะ เหลืออยู่นะใบละ10บาทลายแบ็คพิงแล้วก็จะเป็นของ BTS นะคะ10บาท ต่อมาเป็นกระเป๋าใส่ตังเหรียญนะคะ ใบละ5บาท ตอนนี้มีลาย แบ็คพิงนะคะ เป็นของแบ็คพิงแล้วก็จะเป็นของ BTS นะคะ แต่ว่า BTS เหลือแค่ลายเดียวนะ คือเป็นลายนี้นะคะ สติกเกอร์การ์ดนะคะ แผ่นละ1บาทนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามเอารูปลงเพจนะคะ แล้วก็อาจจะสามารถเลือกได้ แต่ถ้าเกิดมันหมดก็อาจจะคะลายอื่นไปให้นะคะ สติกเกอร์การ์ดมีเป็นของ BTS ด้วยนะคะ ที่แผ่นละ1บาทนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นของปรมาจารย์นะคะ อันนี้เป็นแบบ เดี่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหวังอี้ป๋อ อันนี้เป็นแบบคู่ปรมาจารย์ ก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เป็น Post-it นะคะ แพ็คละ10บาทนะ เป็น Post-it แบบอันใหญ่แล้วก็อันเล็กนะ10บาท เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ ใบละ50บาท กระเป๋าตังค์แบบสั้นนะคะ ซิปลุงนะคะ ใบละ20บาท อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์สั้นเหมือนกันนะคะ ใบละ50บาทนะ BTS ลายยังเหลืออยู่นะคะ สีขาวแล้วก็ BTS สีแดงนะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น Post-it ที่เหลือนะคะของ BTS 10 บาทเหมือนกัน พัดกลมนะคะ มีเป็นลายเดี่ยวเจนนี่ ลิซ่านะคะ แล้วก็จะเป็นแบบรวมวง แบ็คพิงค์นะคะ อันนี้มี EXO ด้วยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น TXT นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ พัดกลมนี้อันละ10บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพัดพับนะคะ เป็นมี BTS Blackpink นะคะ แล้วก็จะเป็นของทไวด้วยนะ นี่ค่ะ อันละ10บาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นหูฟังเนาะ หูฟังอันละ20บาทนะคะ ก็จะมีลายตรงบริเวณตรงที่หูในตรงหูฟังเลยนะคะ อันละเท่าไหร่นะ20บาทนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นปรมาจารย์นะคะ แล้วก็เป็นหูฟังแบบนี้นะคะ แบบครอบนะ อันนี้ก็ลดราคาเหลือ20บาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นของโลโม่นะคะ ที่ลดตอนนี้อยู่ก็จะมีเป็นโลโม่กล่องละ10บาทนะ อันนี้เป็นโรเซ่นะคะ มีโรเซ่จีซูนะคะ ที่เหลือแล้วก็เป็นเจนนี่นะคะ ลิซ่าหมดแล้ว ที่คั่นหนังสือนะคะ20บาท แล้วก็เป็นโปสการ์ดกล่องนะคะ กล่องละ45บาท อันนี้แบบลดราคานะคะ ไม่ใช่ราคาปกตินะ แล้วก็จะเป็น fan card นะคะ กล่องละ20บาทเหมือนกันนะ แมสผ้าไซส์ผู้ใหญ่ของแบ็คพิงค์นะคะ ก็ยังเหลืออยู่เนาะเป็นสกินแบ็คพิงค์นะคะ สติกเกอร์หัวใจนะคะ แผ่นละ 1 บาทเนาะ อันนี้เป็นสมุดนะคะ สมุดมี 30 แผ่น เป็นแบบกระดาษหนาอยู่นะคะ ก็คือเขียนง่ายนะ ข้างในมีลายเป็นลายขาวดำนะคะ สมุด 30 แผ่น ตอนนี้ลดราคาเหลือเล่มละ 15 บาทนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าแบบมีสายยาวนะคะสะพายที่ตัวได้เลยนะ อันนี้ใบละ 35 บาทค่ะ กระบอกน้ำก็ยังเหลืออยู่นะคะ แบบนี้นะ กระบอกใบละ 50 บาทค่ะ มีโลโม่การ์ดกล่องละ 10 บาทด้วยนะของ NCT นะคะ อันนี้มีหลายกล่องอยู่นะคะ นี่ค่ะ หลังจากคลิปนี้เราก็จะเป็นราคาปกติแล้วนะคะ อันนี้เป็น TXT นะคะ ใครที่สะสมนะ วงเก่าๆก็มาสะสมกันได้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นของเป็นสมุดเนาะนี่ที่สมุดเล่มละ 15 บาทเหมือนกันนะคะ ที่เป็นแบบ 30 แผ่นนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ หลงมาอันนี้ EXO นะคะ ปรมาจารย์ แล้วก็จะเป็นหวังอี้ป๋อนะคะ แบบเดี่ยวเล่มละ 15 บาทค่ะ ที่คั่นหนังสือของ BTS ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ที่กล่องละ 20 บาทนะ เป็นที่คั่นหนังสือแบบนี้เลย 36 แผ่นนะคะ ใน 1 กล่องไม่ซ้ำลายนะคะ นะคะ กล่องละ 20 บาท ค่ะนี้ก็จะเป็นของที่ลดราคาช่วงลดล้างสต็อกนะคะ ของติ่งเกาหลีแล้วก็พวกแฟนคลับศิลปินนะคะ มีทั้งคู่จิ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวงเกาหลีด้วยนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายที่จะลดแล้วแล้วต่อไปเดี๋ยวแม่จะมารีวิวเป็นราคาปกตินะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook นะคะ ชื่อเพจถูกจังนะคะ เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งของใน inbox นะคะ เดี๋ยวแม่จะสรุปยอดให้นะคะ มีพ่อช่วยตอบด้วยนะ แล้วก็จะรับโอนบัญชีธนาคาร รับโอน wallet ด้วยนะคะ ค่าส่งก็เริ่มต้นที่ 35 บาทนะคะ แล้วก็มีของแถมให้ทุกกล่องด้วยนะ ยังไงสนใจก็ฝากเข้าไปดูด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ